บุญมา
เหลืออยู่สามารถแต่ไปครบ
ป้าป้าป้าบุญมา
ไป
ลองปีอีกเด้อ ป้าได้ปลาคอใหญ่
พูดอะอะไรเลยนี่
มานขนาดไอทีมฮะ
มันอยู่ในคุมมันบ่
เพลงแอลแล้ว
สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องบุญมาก็อยู่ที่บ้านค้อพี่น้อง เดินทางมาหาน้องทองไทยมื้อนี้เพิ่นบอกว่าให้มากินปลาเด้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายเพิ่นชวนตั้งแต่ตอนทิพย์บ่ทันได้ไปไทยเลยแหละพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นหั้นทิพย์ก็บ่ได้สะดวกมาและน้ำก็บ่ทันได้บกคักเนาะแล้วมื้อวานนี้เพิ่นก็ชวนอีกเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี้หั้นทิพย์บ่สะดวกมาก็เลยมามื้อนี้แล้วก็มื้อนี้เป็นน้องสุดท้ายที่เพิ่นดูดน้ำหั้นนะพี่น้อง และทิพย์กับน้องบุญมาก็เลยเดินทางมาสองคนพี่น้องกันบ่มีผู้ใดว่างเนาะ <laughs> ก็เห็น FC บอกว่าน้องทิพย์แบบอยากให้น้องแบบพักผ่อนอยู่บ้านแหน่เนาะเฮ็ดคลิปแบบสบายๆแหน่หั้นนะซึ่งมื้อนี้ทิพย์ก็เลยแบบว่ามาลินทงเนาะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ และมื้ออื่นก็จังสิมีเวียกไปอีกพี่น้องมื้ออื่นก็มีประชุมเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าฮะออกมา <laughs> พาบุญมาออกมาอาบแดดเนาะ
โอ๊ยแค่นี้ก็ดำพอแล้ว
ตอนนี้ฮอดบ้านขอแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเรือนน้องทองไทยอยู่บ่อนใดเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้ท่าอยู่บ่อนนี้จักหน่อยเพิ่นออกมารับมื้อนี้เอารถจักรมาเนาะเพราะว่าสิลงทงอะนะพี่น้องรถใหญ่มาบ่ได้
เพื่อนเรา เคยไปแล้วเทื่อหนึ่ง
บ่แม่นบ่เราน่ะ
เออเออนะสิแม่น
ใกล้ๆเรือนซิงซ่อง
พอดีได้ซื้อปลาเราเมื่อบาท
เอ้าบ่ดีถือเงินจักกีมา
พอดีซื้อเราก็บ่
ไปทางใดมาเลยทางพุ่นบ่ไป
ไปนี่ไป
<laughs>
น้องทองไทยเนาะพี่น้อง ชาวบ้านค้อก็เป็นทีมงานใหม่ของทิพย์เนาะก็ฝากติดตามช่องของน้องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องหากะตั้งใหม่
นี่คือทางไปพี่น้อง ทางไปนี่หน้าเฮานี่เป็นทางล่มไปเนาะขี่รถแล้วก็ขี้ฝุ่นทางหลังนี่ยับมาทางหน้าเฮานี่ <laughs> ไหลลังอ่ะ ยังบ่ทันฮอดทงแต่ว่าทางก็สะดวกอยู่เนาะฮอดแล้ววะนี่
หมดแล้ว
ฮอดแล้ว
จอดอัดรถไว้อยู่แถวห้องนี่แล้ว
ผมวะนี่
ห้องกับบ่มี
<laughs> จอดไว้แถวผมบุญมา <laughs>
หนูไปใส่ได้เนาะ ห้องกับบ่มีอันมาให้ใหญ่เขาดุดไปเบิดแล้วกงไม้
แต่ว่าหน้าใหญ่นี่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ปีนี้คือว่าเห็นบางๆ
บ่ได้เฮ็ดปีนี้นะ
น้ำบกหวะหรือจั่งใด
บ่มีผู้นำพานะมีได้ผู้เฮ็ด
บ่
แม่นอันประชาชนแถวบ้านก็เขามีเฮ็ดนำน่ะเด้
โอ้เขาบ่เฮ็ดนำ
เฮ็ดแหละแบบว่าได้เข้าแหละ
เขาขายเบิด
ขายเบิดแหละมีมาบอกเขาแล้วก็มีมาเฮ้อเขาอะนะตอน
เขาบ่ได้แบ่งให้ และสุดท้ายนะบ่ได้ได้ซ้ำบ่เขานะ เห็นตอนน่ะว่าเพิ่นบ่ทันได้แบ่งให้เลยเห็นว่าเขาแก่เมื่อเบิด
เขาบ้านมันสุกแล้วพามาเกี่ยวเอานะไม่บ่ฮอดอันเข้าอะนะบ่เอาประชาชน
เออ บัดนี้ ตอนดำนาตอนดูแลหันให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนาะ
โดยแม่น
ดูแลเอาแต่ว่าบัดเป็นเขาแล้วบ่ได้แบ่งให้เลย
ให้ประชาชนดูแลเอา บัดเป็นข้าวแล้วผัดบ่แบ่งให้จนประชาชนไปประท้วงอะนะเขาก็ถาม
แล้วได้บ่
บัดแล้วผัดเห็นมาให้ผู้ละแสนสองแสนนี่แหละ
แสนสองแสนกีบ
โดย
แล้วปีนี้เขาแล้วบ่เฮ็ดนำ
ปีนี้แล้วเขาบ่เฮ็ดนำบัดนี้แล้วก็
บ่มีคนเฮ็ดบัดนี้
บ่มีคนเฮ็ดบ่มีคนอันนำพาแล้วก็ป้าเอาย่างไว้แนวนี้แหละนี่
อืม
ว่านอยู่แถแคมเซทางนั้นก็ติดกับนาน้องนี่แหละก็ตายแห้งเบิดบ่มีน้ำเด้
อืม อะอีหลี
เว้าคักเด้อ
อืม
ก็แม่นความอยู่
เป็นข่อยข่อยก็บ่เฮ็ดคือกันแหละให้ข่อยเฮ็ดเวียกแทนเบิด
หน้าที่ก็ ป้าให้ประชาชนเฮ็ดเนาะ ไปแล้วก็ป้าอันนั้น เด้น้องค่ะ
ไส อย่าบอกได้ว่าตอนนี้
ย่างเข้าไปตามทางนี่เลย
เออย่างเข้าไปนำทางอีก ขี่รถแล้วแล้วก็ย่างต่อเนาะ โอ้ฮอดเลย
ฮ้อนดีเลย
ใกล้ๆนึง โอ้ขาตั้งกล้องเอ้ยบ่อยากอยู่เว้ยเนี่ย ฮอดแล้วไวเนาะ
โอ้ยยังทันได้บกค่ะ
ดีแล้วที่มันบ่ทันได้บกหั่นน่ะตอนบกพอดีได้งมเลยบุญมา
ยังน้ำยังบักหลายๆหนึ่งเด้
อืม เอ้าเพิ่นบ่ได้ดูดตัวนี้
แปลว่าเอาเป็นผักเป็นผักไปหั้นนะ เอาแล้วอันตัวนี้นะยังแต่ตัวพูน
โอ้
โอ้
เออดูแต่พุ่นว่า
ยังแต่ค่านั่นแหละมีแต่ดูดขึ้นมาพี่
อืม เอาใส่สักคนคือบ่มีคน
เก็บแม่นเขาเพิ่นเก็บอยู่พุ่นบ่
เก็บทางพุ่นหวะ โอ้เก็บอยู่พี่
ได้อยู่แล้ว
โอ้ <laughs> โอ้ เก็บทางพี่ก่อน เก็บหมดแล้วบ่จัก <laughs>
บ่เบิดแล้วก็พาเก็บน้องคน
อืม
น้องใหญ่ได้น้อง
เออมันเป็นห้วยแล้วก็ดูดเป็นขันไปขันไปเนาะ
แม่นเป็นห้วยแล้วก็คันเป็นล็อกเป็นล็อก เด้ปลา
โอ้ ในป่านี่เนาะ
มีแต่ปลาน้อยเลย
อืม
มีปลาใหญ่
พอดีเห็ดปลาแดกด้วยเนี่ย
แม่นปลาใหญ่
เนาะเต็มเลย ปลาขอปลาขะแยงบ่มีบ่ บ่มีปลาขะแยงบ่
บ่
เออ
มีแต่ แถวน้องตัวนั้น
อืม
นี่ไง
ใส่
ลูกหนึ่ง
เออเรื่องอะไรอันนี้เป็นตาแสบ
มันๆเด้
น้องบุญมา
อยากกินเป็น
ตัวเอาผักกระโดนมาอยู่บ่
ผักกระโดดไม่ได้เก็บซ้ำ
บ่ว่าบุญมาบอกให้บุญมาเอา
โอ้
ได้น้อยเดียวนี่นี่
อยู่นาก็มี
เรื่องขับอะไรเนี่ยโอ้โห
อยู่นาก็มี
นี่พี่น้องสิกินปลาให้เบิ่ง <laughs>
ปลาอยู่นาสัก
ปลาตัวนี้คืองามมาเลยเนาะหัวแปะๆเนาะ
แม่น
งามเลย
ปลาดุก
ก็แต่อย่างเหลืองไว้เนาะ
เอามือเลี้ยงไหม
มันออกแม่แพลูกอยู่อ่ะ
บ่ออกดอกแบบปลาถือไผ่เขา
ฮะ
ปลาถือไผ่ถือไผ่
ปลาถือไผ่ไปไว้นั่นเลย
เป็นมันน่ะนะ
มันเป็นมันว่ะแล้วไผ่สอดไผ่ย่างค่ะบ่
แม่น
เฮ้ยมีคนมาสอดเซยบ่อยู่นี่กะ
นี่ กดหลาย
ไว้
ๆปลากด
เรื่องหักเรื่องแน่
ควันมาทางมันก็ตัดเช็ดไปแล้วแค่นั้นนะเจ้าสิอยู่บ่ได้อยู่แล้ว
เพิ่นไม่กุ๊บไปแล้ว
บ่ไหมโอ้ยเสื้อนี้ลม
มือสังหาร
มันออก
เรื่องนอน
อันเฮ็ดไม้ซ้ำ
รับบทเป็นคนดังหนึ่งวัน
นั่นได้นะ
เอาไม้เสพอันนี้เสพ
นั่นก็ได้บ่
เอาตัวเสียบแน่แล้วก็เอาแบบอันนั้นแน่
กระปิ้งแน่
โอเคเนาะ เดี๋ยวก็ได้เราต่อกันเพิ่นก่อน ไปย่างก่อนรูดดูบ่
ดันดินมาใส่
เรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวกันน้อยหน่อย
จัดให้เรียบร้อย
หลังจากเขากินข้าวแล้วเขาจังสิลงเก็บป่าพี่ออก ปิ้งก็หลายๆว่ะ
อยู่ไอ้
ปิ้งข้าวก็มีตัวซ้ำปลามือนี่
จังได้บุญมาเฮาเฮ้อแล้วบุญมาว่ะ
น้อยนะลายได้ปิ้งเซนนะ มันเป็นขี้ต้มมันก็มีเห็นจับได้แหละ
เอาอัน
ไม่ปิ้ง
ย่างมัดทรงเข้าไว้มันเกินดุดเข้าไปได้บุญมาต้องซักเอ้า
เจ้าภาพก็ไม่ได้บอกเจ้าภาพก็เลย
ตอนนี้ใหม่บ่แลมเด้หาขึ้นมาให้แล้วปิ้งปลากินปิ้ง
ตัวนี้บ่ได้ละ
ปิ้งปลากินกับบ่เป็นเนาะบุญดาวมันสูงโพดตี้ตัวนี้นะ
นี่
นี่เอาผ้ามาตัดลงอีกมันสูงโพด
โอ้ยขามไปเรื่อย
บ่โอ้
ระบบเน็ก
กินตัวนี้สูงแห้งเลย
เกียร์ทานออกก็ตำลงตัดตีนออก
เออตัดตีนมันออก
เนาะนี่นะ
แม่น ทางนั้นห้ามโป่มแล้วพี่น้องย้ายโป่มไปดูดน้องเถิง เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วก็พอดีน้องโบกเขาไปงมปลาต่อ
ถ้าเบิ่งบัดน้ำแห้งฮะ
ทางพี่เอาอุปกรณ์จับปลาไปละ พูดเนาะ มันเป็นหวยเป็นหวยไปเนาะ
ห้วยยาว ซื้อห้วยตะลุง
หอยตะลุงวะนี่
โดย เอาน้ำอยู่นี่แล้วเสื้อเข้าค่ะบัดทีนี้เพิ่นน้ำแห้งป้า น้ำแห้งป้า
สิบ่ตายบ่นี่ เอาบ่ดีไก่นำเสพวะในนี่ซั่น
เคยอยู่อันนาค่อยนะใกล้เซแน่แล้วก็ใกล้ น้องวายแน่ใกล้หลายน้องอยู่แต่ว่านาของอัน นาเคยน่ะติ อาศัยแต่น้ำห้วยตะลุงนี่แหละน้ำห้วยตะลุงเพิ่นแห้งแล้วบัดนี้ข้าวผัดยัง หากะแตะกก
โอ้
ข้าวค่ะ จักสิได้กินหรือบ่และลาวก็ได้
ว้าว เวลาที่เราค่อยก็มาถึงเนาะ ป้าเรื่องขักอะไรได้ไหม เนาะ
เป็นน้ำมันซาด
น้ำมันเยิ้มๆเลยป้าตัว หอน มันขักอะไรบุญมา
คันต้มป่นแห้งเต็กเป็นน้ำเลื้งเฮ้ย
อ้อยเหียไปเบิดละ
ป้า เรื่องขักอะไร
ก็แซ่บกันน่ากินก็ได้
เจ็บตัว หอนๆ ฮะ
ครับ
พี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวนำกันบัดนี้
แบบบ่ออก
<laughs> กินแบบนี้แหละ ป้านี่ยังหอนอยู่ ตอนนี้กำลังเอิญเพิ่นมาเนาะ หิวข้าวพี่น้องกินทาเพิ่น ไอ้แจวตำผัก แจวบุญมาตำ มีผักอยู่นี่เนาะ เครืออยู่นี่ กินแบบนี้แหละกินข้าวปลา
ป้อนข้าวโพด
มื้อนั้น
เอาอย่างเฮ็ดนี่
แม่น้องนิวว่าอีหยังไปกินข้าวปลาพัดว่า ถือปิ่งกอกปิ่งไก่ถือแนวกินไปเต็มเลย <laughs> ไปกินข้าวอยู่ป่าเพื่อหาปลาบ่ได้ได้มื้อนั้น
โอ้คือของกินไหมบ่
มื้อนี้ก็เลยว่า ถือมื้อนั้นถือปิ่งไก่ถือไข่มดแดงอีหยังไปหั้นนะ
เออเห็นอยู่เห็นนั่น
ก็คุง น้ำปิ้งก็บ่ได้ <laughs> น้ำปัก
นั่งมานั่งงานเคอขันไผ่แล้วพี่ก็สิมานั่ง
บ่ทันแล้ว
เย้เพิ่นมา มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้
กินกล้วยลูกกับตำบักหุ่งเนาะ
อ
ลืมตำบักหุ่งเลยนี่เพิ่นมาตัวบ่ได้ถือป้าคักอะไร เดี๋ยวเพิ่นกำลังมา มะเขือธรรมศาสตร์ได้นี่พี่น้อง
อ๋อสิตกน้ำมา
กำลังขาวอ่ะ มาเอาบรรยากาศพี่น้อง
แต่ว่าน้ำรอดมาซื่อ
นะ ป้าก็แบบว่า ตั้งอยู่ในนี้นะพี่น้อง
อีกขึ้น
กินต้นไม้หอนๆนี่
ถ้วยเดียวเขาก็ถ้วยเดียวบ่
ซองพุ่น
ใช่อะดิ
อ๋อกินไก่ดงเขาอีก
เจ้านะ
ถ้าได้อยู่ไง
อืม
วันนี้เอาไม้ซ้ำขามติ
บอมาอื่น
สองคำ
มาแล้ว
อีนี่เมื่อไหร่นะ
มัน
อย่างวะหมอ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ยัง
คนหา
เด้อ
เออ คิดเขาแล้วเขาก็สิมาจับป้าพี่น้องใส่
นี่ไปเอามังนี่เด้อ
ฮะ บุญมาสิบ่ลงบุญมาบ่มีเกิบเอออุ้ยตาย
โอเค
เออขึ้นบ่ได้บ่นี่
ป้าไม่ได้ตัวบัง <laughs> บอลค่าเจ้านี่กะ
ใส่ ใส่
เออนั่น นั่นไปยังล่ะ
ย่านปี
<laughs>
น้องมาดูน่ะโอ้ยตาย โอ้ยหอย หอยก็มีเอาไปปล่อย <gasps> อีหยังวะ
เอ้า <laughs> สิได้จักเทื่อนี่นะ
ระแวง
โอ้
เอ้า
ยย่านปี ใส่ตัวป้านะบุญมา
ขอนะ โพอยู่โพ
อีหยังวะ
โอ้ย อ่า
โอ้
แถวนั้นแหละเห็นบ่
อืม อุ้ยปลาดุกปลาดุก
นี่
อุ้ย อย่าไปไหม คลองมีใช่พุ่นมา
ผู้
ใส่นะ
ป้ามีแต่หัวปลาดุกบุดู ลงมาหรือนะพุ่นมันบอกปิ้งดอก
บ่ อ้
พุ่น
แม่นบ่ปลา
า
พุ่นไปทาง
ดุกกันนะ
ไหน นี่ปลาดุก นี่
ลงอะไรบ่นี่ อ้าย
จมเลย
ไปเฮ้ยอีหยัง
ป้าล่าอยู่ได้นี่
นี่ปลาตอง
ปลาตองปะนี่ได้เอ่ยก็ได้ตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยสองโตบุญวะ
อืม
นี่ ไว้โอ้โหนะ บุญมาก
อย่าง ปิง
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาได้นี่ โอ้ย โอ้ย แม่นี่รีบะ
ก็แม่นมาจับมือเอา
ตัวละจุ่มด้นเนาะ เดี๋ยวจะแลนภาพคนนั่นแหละ
เศร้าแล้วบ่ลงแล้ว ขวัญเอ้ยขวัญมา
นี่เขาต้องเอาอันนี้ นี่บ่ เอ้า
พูนน่ะปลาเขาใหญ่
พูดนะ พูดนะ ว้า อันนี้ปลาดุก
เก่งอลิเก่งอลิ
นี่
เดี๋ยวมันกระโดดออกอีก
ได้ทางปลาดุกปลาข้อ
เบิ่งดูบางทีมันยังมี
นี่อินแล้วปะ
คือว่า ปลาดุกนะ
ที่ต้มเลิกแลมหมดลงเลิกได้
อืม
มานั่ง
อุ้ย
ผมแล้วก็จะจุบที่ต้ม
เสร็จแล้ววะ ปลาดุก
ขีดแล้วเอ็ดนะ คัก
นี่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 มันล้างเจ้านี่นี่หาได้หนวดมันหัน
ใช่ นี่วะ
บ้านี่ยับมาอีก
ใช่หนวดมัน
นั่นนะ
นี่โอ้หนวดมันปะ
เออเออ
นี่ได้แล้ว
นั่น ได้เชย
ฮะ
ว้าตัวเก่งอย่างนี้นะ ถูกตรงยื้อพี่น้อง
อันนี้ก็บ่แมนว่าจัก
ใช่
เก่งเก่งเก่งสุดยอดเลยไอทีมนี้
ลายแถลายวาเนาะ เอาสะดุ้งมาตึกคือสิคัก หัวดำๆหันมีแต่หัวป้าเบิดพี่น้อง
ลายลายแต่ตอนพวกเขา
น้อยหลายถึงจะเป็นน้อย
น่ะ
โอ้ได้บักหลายๆนี่
โอ้โอ้ยังอยู่ในตีนวะโอ้
ไหนวะ
ยังบ่ฮู้
อิหยัง <laughs> ป้าบ่จัก
อ้าวบ่ฮู้ ปลาขะแยงบ่
ปลาขะแยงบ่
ว่าอย่าปาก อย่าปากนะ
ปลาขะแยง
ฮะ
<laughs> อย่าปากเด้อ <laughs> เสียได้มาตัวได้เนาะ
มันปักบ่
มันยัง หูเมือว่ามันแทง
เย็บมันแท้ได้ปลาสลิด
คันมันอันแบบว่าคันปิ้งกัดกะ มันคันๆแล้วกะ แม่น
โอ้ย
อันนี้มันเจ็บคือสิบ่แม่น
โอ้มึงป้าปะเบิ่งเอ้ยสิแกยาวๆเด้อ
ใช่
นั่นได้อยู่นะ กระตากระตา
ป้าได้แบบว่าป้า จัดไปได้แน่นอน ป้าได้บักหลายๆหนึ่ง
ได้อยู่ได้
ได้ปลาสดๆมาฝาก
บ่ได้
อุ้ยอุ้ย น้ำกระไร
ไม่นะ
ไหลออกมาบ่ดิ ตูงเอา
ไปเข้าทางนี้จะได้ไหม
ฮะเด็ก
อืม โอ้ย
ฮะ
เด้
นี่
ไม่นายเลย
อืม
เอา
เด้จับใส่อันน่ะ
ใส่ใส่
อันไหนของใช้เจ้าแล้วนี่นะ
เอาจะผัดใส่ทั้งข่อย
เอามัน กระตามขาดสิ
ให้อายเพิ่นเอาปลาดุกออก
เอาเลยแล้วใส่ผูกกระตาทางไทยผม
เออ
เข้าป่ะ
เออ มันแห้งกว่านี้แห้งจะได้เก็บไปที่ต้มแล้วนี่คือสิ่ง ไปถอดปลาได้ไงอ่อนมาซ่อนเอามันนั่นจังวิทย์อีก
เอาผัดลงนี้ อย่านะไม่ให้ เลย
ป้าเอ้ยนางจับจนสิเต็มกระตาล่ะ
น่าสอนได้อีก
เก่งอีหลี
คุณน่ะ
นี่นี่ป้าอันนี้ออก นี่นี่
โอ้ย
อุ้ย
โคชิเลนนั่นน่ะ คิดว่าปิง
นี่
มันขอนลงมาแห้งเอาหญ้าแล้วสอนสิแล้วมันขึ้นงอม
ออกซะใหม่ฮะ สิแทงตาเจ้าของ
ห้ามดิ เออ ไม่ตาย
กูพบแล้วกูหู้แล้ว
ตายเลย
สะทำทำนั้น
เอาเก็บเอาเงี้ยก็ทำเงี้ยก็ ต้องคิดง่าย แท้ได้ปากแยงที่ต้มมันปลาลางปลาลางก้ามันออก แยง ศอกแล้วบาทนี่ผลตีนลงไม่ได้ได้
อ๋อมีแต่หัวปลาขะแยงเนาะ
โอ้ล้างตีนก็ดีเก็บ
หืม
ให้นางไหลมา
มันลงหน้าตีนมันนะ
ว่ามันลงกันจึ้งจึ้งจึ้งแม่นให้มันปามแรงของแยงก่อน
อ๋อมึงในทางนี้นะอ้อแล้วพี่
เฮ้ย
ไหน
ย้อนไม่ไทย ปรากฏมันนะ
อย่า
มันต้องคอยตู้คอยตู้คอยตู้
หางมันนะเอาไปแน่อย่าจุ่มลงมึงแน่อ้อเลยนี่นี่นี่หางมัน
เอา
จับขาสาวตีมนะ
ว้าว
คอยเด้อคอยเด้อคอยเด้อคอยทีไป ขึ้นมาไปขึ้นมา
อันนั้นคิดตรงนี้ถึง
แน่ทางนี้นะอ้อแล้ว
ออกมาแล้ว
ไปละ เนาะ
ปาด
นี่แหละพิธีชีวิต
เอาละคืนจะได้ปะนี่
พิธีชีวิตอันนี้
โอ้ขึ้นบ่ได้ปะนี่
บ้าตุ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาขี้ต้มกับขามันไอ
นะพอสอนก่อน
thip channel อันขาขี้ต้มแล้วพี่น้อง
ไม่เหมือนแล้วปะเนี่ย
ไล่ไล่ไล่
เอาไปจับไหมจับ
ยกยกยก
เออตุ๊
นี่เขาเรียกปลาขาว
โอ้ยโอ้ยออกออก
เฮ็ด ออกแล้ว
อยู่ไส
มันไปไม่ได้อ่ะ
เล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดจังสันแล้ววันแย่งสอนนะลง
เออไล่ไล่ขิดย่วงออกขิดเดินออกนี่
มันล่มโพด
ไปไม่ได้แล้วมัน
มันมีน้ำล่างได้เลยนี่
เช็ดเช็ดออกแล้ว
เอ้าเอาไปหมดแล้ว
พี่ขึ้นมาน้องเทิงพี่อ้าวอ่อยแล้ว
ไป
จับจับ
อุ้ยแย่ก็ดี
เด็ดมานี่ตายเอาเด้อ
อ้าย
ขาขี้ตมแล้ว
โอ้ยขาดขาด
โอ้ย
อ๋อพี่แย่ก็ดีคักเลย
ตายตาย
ก็ไปตองไร
บ่ได้ลงขี้ต้มเด้อบ่ได้ลงน้ำเด้ออย่าติงได้
แบบนี้ได้ กลิ่นน้องเทิงอยู่ที่ใช่ได้นี่ โอ้ อย่าใจเผื่อแล้ว
อ๋อปลาสะแยง
เก็บเอาเอาแทงอย่าชิดเลยปิดออกปิดออกซะก่อน ปักนี่ห้องเดือด
ยันแต่มันตายก่อนนะ
ว้าวปลาดุกปลาตอง
ปลาตอง
ปลาขาวปลาขาว ปลาตองลาย
อ่ะคนหนึ่งมาเขาเลยมาเลย
บ่เคยเห็นปลาลักขนาดนี้
เมา
อีหลี
ชาวบ้านแล้วนะ
เพ่งนั่นน่ะ
บ้านข้อยบ่ได้มี
บ้านเจ้ายังหลายแล้ว
บ่บ้านข้อยบ่ได้มี
บ้านนาก้อยอึดป่ะ
บ้านนาก้อยอึดป้าได้
นะครับ
อืม
โอ้
ว่าอะไรคอมเมนต์จ้ะ
นั่นวะ
นคร
เห็นว่าอยากได้ป้าเมื่อฝากแม่อยู่
อ๋อมา มาแต่รถคู่
บอกว่าสุดนี้
เออดึงมาอยู่ดีเลย
เออ อยู่พี่แต่อยู่บ้านเกิดมันบ่ได้มี
โอ้เนี่ยทางเราทางไหนเสีย
อะไร ขายเลย
ก็เลยอยากได้มาฝากเขานี่
โอ้ย
ปลาเยอะจังเลย
เอามือ
คุณมา
<laughs> ปลา
เอาอีกแล้ว
อุตส่าห์บ่อยากให้เสือมันเปื้อน
พ่ออันเขาเจ้าโตะลงอันนาสางละขึ้นบ่ได้เนาะ โอ้บ่คือได้บ่ได้บุญมา
โอ้
อันนี้ยังว่ามันตื้นยังว่าอยู่
เจ็บขาเลย
จะสิเฮ็ดจังได
แต่เก้าหันลงไปได้ได้ร้อยไปแล้วยังว่า
ว่า
พี่เอาพี่
น้องเนี่ย ตะกี้นะ
พี่เอาพี่
โอ้ยอยู่จังสี่แหละบัดสิเมื่อจังขึ้นเทื่อเดียว
จังหูเขาจังหูจัก
ดูนะปลาตองหลายๆ
ว่ามาหาปลาโดยเฉพาะ
โอ้ยมันโดดโอ้ย
บุญมา เอาใส่ถังมาดูเอายังมาเลี้ยง
ทางน้ำมัน
เออเอาถังใส่ลง
พังไว้โลดซะมัน
ก็ เหลืออยู่สามารถจะเตะครบ
ป้า ป้าป้าป้าบุญมา
ไป
รอปีอีกเด้อ ป้าได้ปลาคอใหญ่
บุญอ่ะ
เพลงแอลแล้วล่าสุดนะ
ว้า บุญมา
ว่าถ่ายดิ
หมานขนาดคน
ถ้าโทรศัพท์
ไอ้เด้อ
นะ
ป้าลายเลยนี่
มานขนาดไอทีมฮะ
มันอยู่ในคุมมันบ่
อยู่ในคุม
โอ
ว่า
้
เอาเอ้ย
ตอนนี้ล่าสุดขืนบ่ได้แล้ว
ป้าตอนพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้แล้วจม
ถ้าแบบนี้อะไรปะเนี่ย
ขึ้นมาได้แล้วเพลงแอลแล้ว
พุ่นน่ะ
ด้านนี้นะเขาจะคุมมันหน่อยจะ
พุ่นน่ะพี่น้อง
ปลาค่อยใหญ่
นี่ อ้าวมันสิไป
ปลา
เดี๋ยว
ตัวละโลไม่ได้เลยเอ้ยนะ
ยังอยู่
บน
ยังอยู่เหรอ ขืนบ่ได้
ล่าสุดขึ้นมาได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่
เดี๋ยว
ถอยเด้อละสิจับเฮาลง
แนวแล้ว
ยืนก่อน
ไปนำ
ถูก
โอ้ยพ่นโมเมนต์ป้าอีกโมเมนต์มาจักมันปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เพราะมานขนาดอาทิตย์มาเพราะจะปลาดุกมาค่อยง่ายอยู่เลย
มันจูบตีนเลย นี่ปลาดุก
ปล่อยเด้อมือ
ค่อยเด้อค่อยเด้อ
อุ้ย
ปลาตองกันหลายๆเลยพี่น้อง
ปะต้องเก็บในทางลมสิดีตรงนี้เออ
อุ้ย อ
อาทิตย์ว่าสิเอามือเลี้ยงว่าปลาตองค่ะเอ้ย
ืม
แม่น
พอฮอดบ้านสิมาตายเสียพอ
ปลาตองนี่ได้
อืม
นี่ เอาลง
อ้าย
เร็วๆได้น้ำหลักลงมาเลยนี่
น้ำหลักใหม่เลยปะ
เออ
เอาเราติดตามตอนต่อไปทุกคน
เขื่อนแตกฮอดไปมันได้บัดนี้
เกินแตก
ไอทิพย์สิพาจับปลาคอใหญ่กับปลาดุกอีกเอ้า
นี่มันอยู่ในคุ้มนี่
ป้าเอาปลาตองลายอะดิ
เอามาเลี้ยงนี่
มาซับๆได้หรอปะ
นี่ป่า
มาถอดเงี้ยก่อนดิ
แม่นั่นนี่
บ่แม่นติ
มึงเนี่ยมันลอยอ้อแล้วนะนั่นแย่งนะ
มาไปเขื่อนสีแตกเลยนี่
ตอนนี้กำลังเขื่อนจะแตกแล้วค่ะทุกคน
ขึ้นนะ
น้ำกำลังเห็นเข้ามานี่
ว้าวโอ้ยโอ้ยป้าอีหยังน่ะ
ปลาดุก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 
อย่าคูบได้
ปลาดุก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 
เอา
นี่แล้วมันตัก
เจ้าหานตากน้าเอานี่เอ้ยไม่ใช่ผู้นี้จ้ะ
แม่นไปแล้ว
อีหยัง
เป็นตาตื้นขนาดเออดีไหม นี่ของง่าย
อุ้ย ขึ้นบ่ได้
เก็บไปก่อน
มันเจ็บแบบนี้มันไม่เพียน
มัน
กระตามาน้ำ
มันขึ้นแล้วสิขึ้นไม่ได้เนาะ
กระตาตัวนี้วะ เออหานตัวนี้นี่ต้นถอดป้าน่ะ
อ่ะอยากไปอยู่บงไหม
มันขึ้นบ่ได้เดี๋ยว
ลากไปก่อนได้อันนี้เอาเงี้ยออกให้ป้าคัดก่อนได้เป็นสิขาดนี่
ดึง ขึ้นได้ปะ ขาเกิบเด้เกิบนะคะ
ไปทางไหน ลากจุ๊บปะ ตับเอาที่นี่
นักนะ
เออหายแล้วจะบอกดูหู
นี่ปลาตอง
เพื่อนนี่
นี่ปลาตอง
เพื่อนมันชุดทิศสิขาดได้ เพื่อนชุดทอนสิขาดแล้ว
คันเอาข้าวออกนี่มันจะเอาเกิบขึ้นได้บ่นี่
เร็วเร็ว
ได้ จบเอา
แตกแล้วเพื่อนแตกแล้ว
ได้แล้ว
นี่หรือว่าไปนะตอนนั้นหรือว่า นี่แต่กันตะน้ำจะเรียนนี่
ได้ยังว่าป้านี่เนี่ย
โอ้ตก
เอารักกระตองเอากระนะตักเอา
นี่
ตะกร้านั่น
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกอะไรตัวนี้นะ
มันสิบายเพิ่น
เธอนั้นมันแห้งแล้วกัน
มันบ่แห้งนี่แล้วมันสิขาดเลยท่านี้นั่น
ปลาคอ ปลาคอน้อย
เออ
สิไปเอาป้าในนี้เห็นแต่โดนละ
นี่
มันสิเป็นปลาดุกบ่จัก
ปลาคอน้อยค่อยค่ะ
นักอะไรยั่วซึ่ง
ปลาดุกหรือเปล่า
ยั่วจะยักกันเลย เรื่องอะไรก็จะสำนึก
ดูนิ่งแล้วอาทิตย์
ระวังเขาเหยียบด้วยเขาเหยียบได้เนี่ยป้าได้
ปลาดุกอย่าไล่ก็จะย่ามันปักมือเจ้าเด้
มันลงมาเลย
มันปักแล้ว
นี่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 เอามาตักแล้วนี่นี่ทำกันต่อ
คนเมือง
โอ้ย
ไป
มันลงแล้ว
ปลา
อ๋อนี่นี่
ไปมันขึ้นมาก่อน
โอ้เก็บง่ายเลย
นี่
เออมันจังไรก่อนนะเขาว่า
นี่ได้เลย
อุ้ย
หมอมันก็กับแง่นี่
เออ
นี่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 
แม่นมาเลย
แม่ได้ปะ
นี่
ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวไล่ตัวเลยนะ
เอาปลาดุกปลาดุก
โอ้ยเอาไปแล้วพ่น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  อ๋อนี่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 
ไม่ได้ เออนี่นี่นี่
เอ้ามือไทย
อย่าคือตัวกันนี่ได้
มันขึ้นมาแบบปลุก
นวด แมนบ่ปลาดุก
แม่น นี่ไง คันเฮาตะไว้โดนๆนะ
เก็บเลย
คันเฮาตะไว้โดนๆนะเพิ่นสิขึ้นอันนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมุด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 
อืมเก่งหลาย
ไม่หูอันนี้คือ
นี่อยู่หูนี่ก็ยันมีอยู่นี่
จกดู มาจกดู
จกดู โอ้ยจกดูวะ
ปากแยงเลยเจ้าเอ้ยพอได้
ระวังเหยียบปลาดุกเด้อ
แล้วมันลงในคูมันอีก
พักได้
มาคอยสิกวนนี่
ใส่มันออกมาละ
กวนขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นได้กวนดุๆนะ
ไปซะแล้วบ่ บอกบอกเขา
นี่นี่นี่เอาจะถึงตื่น
ปล่อยให้มันขึ้นมาเองบ่
ผูมันไปพูดเลย
เนี่ยเด้เด้เด้
พี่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 
ป้าคอป้าอันนั้นนี่นี่
มาปลาดุกก็มีนี่นี่นะ
เอา คนละอันนี่
วิ่งน้ำจมๆน่ะ
นี่นี่นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมาแล้ว
โอ้ดูเด้ออันนี้นะ
เออได้
ว้าว
ว้าย นี่
เอานี่นี่นี่
ไป
นี่อันนี้เอาขึ้นไป
ไป
ปีงปี
ไป
อีเส้นตัวน้อยๆนี่นะ
มันยังมีอยู่
โอ้ผู้อยู่กลางไงแจ๊ะโดดนั่นนี่ไปนะ
นี่ตัวนึง
ตุกลุกทุกปีลอยไปหาไปนี่
ตายแล้ว
หน้าปลาตองทางหน้านั่น
นี่
อะ บนมาป้า
อยู่ไส
เนี่ย ลมลงผิดลม ไม่ไปแล้วมืดแล้วบ้าน
ซะ
ทิพย์นะมากมากพี่น้องกิจกรรมจับปลาจังสีเนาะขนาดแบบว่าสิขึ้นแล้วได้เห็นพี่น้องย่างมาก็ยังไหลจับปลาแต่ว่าก็ได้อยู่ได้2-3โตวปลาดุก แต่ว่าวิดีโอมันเป็นวิดีโอแบบ time lapse หรือว่าเป็นวิดีโอแบบไวซ้ำนะพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศการมาจับปลาหรือว่ามากินข้าวปลาอยู่ทงอยู่ไร่อยู่นาเนาะก็พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องไปเมืองลายแล้วเนาะอันนี้แม่นอาชีพเก่าที่ทิพย์เคยเฮ็ดตอนสมัยเฮ็ด YouTube ใหม่ๆยังคิดฮอดอยู่พี่น้องว่างยามใดก็ยังอยากมาอยู่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกลับบ้านก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี